นะครับทั้งหมดนี้เป็นบริการฟรีๆจาก บุคลากรทางการแพทย์อาสาแล้วก็อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงกรุงเทพมหานครนะครับ แล้ว อันนั้นเป็นเพียงกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราพบเห็นอยู่เป็นประจำ ทางการแพทย์อาสา จาก มูลนิธิป่อเต็กตึง ในกรุงเทพมหานครนะครับ ชุดใหญ่เดินเมื่อท่านเห็น ทีมงานอาสาสมัครของป่อเต็กตึงเมื่อใดเมื่อนั้นก็คือการบริการที่ ผมได้ด้วยฟรีๆ สายตายาวแล้วแจกแว่นสายตาไปด้วยฟรีๆเสร็จแล้ว จ่ายนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เป็นโอกาสอันดีนะครับ มีบริการตรวจสุขภาพฟรี ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิ ป่อเต็กตึงกรุงเทพมหานครนะครับ ส่งทีมงานแพทย์อาสา มาตรวจ สุขภาพฟัน มาตรวจคัดกรองเบาหวานเบื้องต้น นะฮะ ทั้งหมดนี้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆรวมทั้งบริการให้กับพ่อแม่พี่น้องฟรีๆ โดยจ้าง ตรวจเสร็จแล้วนะครับตรวจเสร็จแล้ว ตัดผมเสร็จแล้ว ไม่พอครับถึงกรุงเทพมหานครนะครับนำทีมงานชุดใหญ่ มา ให้การสนับสนุนของเราปีละหลายพันคนหลายหมื่นคน เป็นทีมงานจิตอาสาเสียสละ ของเราชาวไทยมาแล้วทั่วประเทศ วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับได้มีโอกาสมา ดูแล ให้การบริการนะครับ วันนี้มูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์นะครับได้รับความอนุเคราะห์ ของเรา ชาวเมืองลพบุรี เป็นทีมงานที่ เดินทางไป ให้การสงเคราะห์บริการพ่อแม่ตรวจวัดความดันโลหิต ตรวจคัดกรองเบาหวานเบื้องต้น ตรวจสุขภาพฟันแล้วก็ทำทันตกรรม